เหตุการณ์เสียกรุงละแวก สมเด็จพระบรมราชาที่ 3 สวรรคตเมื่อ พ.ศ. 2119 นักพระสัตถาขึ้นครองราชสมบัติต่อเป็นสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 มีพระโอรสกับพระมเหสีคือสมเด็จพระชัยเชษฐามหาอุปราชและพญาตนใน พ.ศ. 2127 สมเด็จพระบรมราชาที่ 4 โปรดให้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกให้แก่พระราชบุตรทั้งสอง คือสมเด็จพระชัยเชษฐาเป็นสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชและพญาตนเป็นพระบรมราชาที่ 5 เท่ากับในขณะนั้น เมืองกัมพูชามีกษัตริย์สามองค์ในเวลาเดียวกัน ในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 นี้เอง ที่นักผจญภัยชาวสเปนชื่อบลัสลุยและเบลูซูชาวโปรตุเกสได้เข้ามารับใช้สนองพระบาทสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 ทรงรับเป็นพระโอรสบุญธรรมและทรงจ้างทหารองครักษ์เป็นชาวสเปนและโปรตุเกสเสียสิ้น ใน พ.ศ. 2136 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกรีธาทัพสยามเข้ามาบุกเมืองกัมพูชา ทรงเข้ายึดเมืองต่างๆ ได้ สมเด็จพระบรมราชาที่ 4 พระสัตถา มีพระราชโองการให้อย่านำทัพเข้าขัดขวางทัพสยาม แต่ให้อพยพคนหลบหนีออกจากเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมีพระราชสารถึงวิสรอยสเปนประจำเมืองมะนิลา เพื่อขอทัพฝรั่งมาช่วยต้านทัพสยาม ฝ่ายเมืองมะนิลาเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่อาจจะได้กัมพูชาเป็นเมืองขึ้น จึงส่งทัพ 120 นายมาป้องกันกรุงละแวก แต่ไม่ทันสมเด็จพระนเรศวรทรงยกทัพมาถึงเมืองละแวกก่อน สมเด็จพระสัตถาประทับช้างทรงออกมานอกเมือง พบกับสมเด็จพระนเรศวร หมายจะกระทำยุทธหัตถี แต่ช้างทรงของสมเด็จพระสัตถากลับคล้ามกลัวช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร และวิ่งเตลิดหนีไป สมเด็จพระสัตถาทรงเสียท่าดังนั้นแล้ว จึงพาพระโอรสทั้งสองพระองค์และพระมเหสีหนีไปเมืองศรีสุนทร สมเด็จพระนเรศวรทรงเข้าบุกเผาทำลายเมืองละแวกจนย่อยยับ แล้วใน พ.ศ. 2137 กษัตริย์ทั้งสามและพระมเหสีทรงพากันเสด็จหนีไปเมืองสตึงแตรงของล้านช้าง สมเด็จพระสัตถาและสมเด็จพระชัยเชษฐา พระราชบุตรประชวรสิ้นพระชนม์ที่เมืองสตึงแตรง ฝ่ายทางเมืองกัมพูชาเมื่อไม่มีกษัตริย์คอยดูแล อำนาจจึงตกแก่เชื้อพระวงศ์ชั้นผู้น้อย แต่เป็นขุนนางตำแหน่งสูงชื่อ พระบาทรามเชิงไพร เป็นผู้นำฝ่ายเขมรที่ต่อต้านการยึดครองของสยาม มีฐานที่มั่นที่เมืองศรีสุนทร ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรโปรดให้เลิกทัพกลับไปพร้อมกับกวาดต้อนชาวเขมรกลับไปเป็นจำนวนมาก โดยนำพระศรีสุริโยพันธ์ พระอนุชาของสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 พระสัตถากลับไปด้วย และยังทรงแต่งตั้งพระเอกกษัตรี พระธิดาของพระศรีสุริโยพันธ์เป็นพระมเหสี สมเด็จพระนเรศวรโปรดให้พระมหามนตรีคุมสถานการณ์ในเขมรไว้ ที่เมืองอุดงมีชัย พระบาทรามเชิงไพรจึงกรีธาทัพมาขับไล่พระมหามนตรีที่เมืองอุดงมีชัยในพ.ศ. 2138 พระมหามนตรีถอยทัพกลับสยาม พระบาทรามเชิงไพรจึงเป็นเอกกษัตริย์แห่งกัมพูชา ฝ่ายนายบลัสลุยซึ่งได้หนีไปเมืองมะนิลา และนายเบลูซูหนีไปมะละกา ได้กลับมายังเมืองกัมพูชาอีกครั้ง และได้ทราบข่าวว่าพระราชวงศ์เดิมเสด็จลี้ภัยไปยังสตึงแตรงแล้ว จึงตามเสด็จไปเมืองสตึงแตรง ปรากฏว่าพระบรมราชาที่สี่พระสัตถาได้ประชวรสวรรคตไปเสียแล้ว ฝรั่งสองคนจึงพากันคับแค้นใจมาก และวางแผนจะกอบกู้บัลลังก์คืนให้แด่พระบรมราชาที่ห้า พระโอรสในพ.ศ. 2139 ฝรั่งทั้งสองได้เดินทางลงมาเฝ้าพระบาทรามเชิงไพร ฝ่ายพระรามเชิงไพรไม่ไว้วางใจฝรั่งทั้งสองจึงวางแผนสังหาร แต่ฝรั่งรู้ตัวก่อนจึงชิงปลงพระชนม์พระรามเชิงไพรเสีย แล้วเชิญพระบรมราชาที่ห้านิวัตกรุงกัมพูชาอีกครั้ง ขึ้นครองราชสมบัติที่กรุงศรีสุนทร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ